ซึ่งวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ในเดือนแห่งความรักเนี่ย ดังนั้นผมจะได้รวบรวมการ์ตูนหวานๆซึ้งๆอร่อยอร่อยเนี่ยมาถึงห้าเรื่องด้วยกัน ไม่ฮาเลม ไม่ปวดตับ ไม่จกตา โอเคมาเริ่มกันเลยกับเรื่องที่หนึ่ง โทระโดระ โทระโดระ ยัยเสือใสกับนายหน้าโหด เป็น light novel สิบเล่มจบ มังงะเนี่ยต้องขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าหาข้อมูลไม่ได้จริงๆว่าสรุปมันมีกี่เล่ม และแอนิเมชันอีกหนึ่งซีซั่น ยี่สิบห้า ตอนจบ ขอเปิดด้วยการ์ตูนในตำนานที่ฝากน้ำตาไว้แค่กับเด็ก เก้าสิบ หลายๆคนกับเรื่องราวของสองคู่รักคู่กัด ไทกะ อีหมวยโยเดินที่พร้อมจะขู่ฟ่อๆใส่มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ กับริวจิพ่อหนุ่มหน้าคมจนคนไม่กล้าแหยมที่ต่างฝ่ายต่างก็ชอบเพื่อนสนิทของอีกฝ่าย ก็เลย make some deal จะได้มี something กับเพื่อน แต่พอใช้ some time อยู่ด้วยกันนานๆเข้า จากเพื่อนรักก็ค่อยๆกลายเป็นรักเพื่อนไปซะอย่างนั้น ถ้าใครชอบโรแมนติกคอมเมดี้เก่าๆ คลาสสิก พ่อแง่แม่งอน ก็สามารถที่จะไปดูย้อนความหลังวันวานยังหวานอยู่กันได้นะครับผม
ว้ายจริง ๆด้วย
เออ
นายนักเลงหัวไม้ตะกระสูกับเสือมือถือคนนั้นเขา
ฮะ เสือมือถือ งั้นเหรอ งี้นี่เอง เล็กสมชื่อ
เรื่องที่สอง คางูยะสมะ Love is War หรือในชื่อไทยชื่อว่า สารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆนะไอเด็กเปรต
ダディダディドゥ欲しいのさあなたのすべてが愛にたかりギラギラ燃えてしまいたい。
มังงะ ยี่สิบสี่ เล่มจบ อนิเมะตอนนี้เนี่ยมีอยู่ที่ สาม ซีซั่น และกำลังมีข่าวว่าจะมีซีซั่นสี่ ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้าย การ์ตูนขายขำของมิยุกิและคางูยะ ประธานและรองประธานนักเรียนผู้รักใคร่ชอบคอกัน แต่ดันมีความเชื่อผิดๆที่ว่าในชีวิตรักนั้น ใครบอกชอบก่อนต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เลยจ้องแต่จะใช้เล่ห์กลที่ตรึกตรองมาอย่างดีเนี่ยวางแผนอย่างจริงจังจนบางครั้งก็ทำลายสมองกันเอง มาบีบบังคับให้อีกฝ่ายเนี่ยสารภาพรักกับอีกคนจนลงเอยด้วยการขายขำกับเพื่อนๆสภานักเรียนเป็นประจำ แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าโมเมนต์ของไอ้สองตัวเนี่ยมันฟินจิกหมอนน่ารักกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งมากๆเลย ยิ่งในเรื่องเนี่ยมีสภานักเรียนคนอื่นที่นิสัยโคตรรั่วมั่วซั่วมาเสริมทัพแล้วเนี่ยทำให้สงครามระหว่างคู่รักคู่นี้เนี่ยยิ่งสนุกสนานไปกันใหญ่
สวัสดีค่ะ
ประธานคนสัมสน
อ๋อ
ฉันอุตส่าห์เชื่อในตัวคุณแท้ๆโหดร้ายที่สุด
ไม่ใช่นะชิโนมิยะ เมื่อกี้ฉันล้อเล่น จริง ๆ แล้วฉันชอบกางเกงในสีดำตั้งหาก
ทั้งที่คิดว่าน่าจะเป็นคนดีแท้ๆ สัตว์ร้าย
ไม่ใช่นะ อิโนะไม่ใช่แบบนั้น
ฮะเออเออฉันฉันฉันไม่ได้ใส่กางเกงในสีดำนะคะ อย่า อย่าจู่โจมฉันเลยนะคะ
เรื่องที่สามโอเรโมโนกา <laughs> เจ็บคอ <coughs> เรื่องที่สามโอเรโมโนกาตาริ
追いつけない追いつきたいのに突然物語君のさわからないよさ。
คือมันเป็นคำว่าโอเรนึกออกปะก็เลยพยายามที่จะแบบโอเรไม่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 ได้ไม่ได้จริงๆ หรือชื่อไทยคือไม่รอแต่เร้าใจ เป็นมังงะสิบสามเล่มจบแอนิเมชันเนี่ยมีหนึ่งซีซั่นถ้วนเป็นเรื่องราวความรักโคตรหวานน้ำตาลขึ้นของทาเคโอะกอริลล่าหนุ่มผู้รักความยุติธรรมแต่ด้านมีเพื่อนล้อหล่อ พอจะรักใครชอบใครเนี่ยก็เหมือนจะกลายเป็นการใส่พานถวายให้กับอาสกะเพื่อนรักของตัวเองตลอดจนเจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าหมดหวังในการจะหาแฟนสาวเป็นตัวเป็นตนไปนานละ แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ไม่เหมือนกันเพราะในที่สุดความดีที่ทำไว้เนี่ยก็ได้สำเร็จผลทำให้มีสาวเจ้ามาหลงไหลได้ปลื้มจนก่อกำเนิดเป็นเรื่องราวของคู่รักปัญญาอ่อนที่หวานทุกวันปั่นทุกตอนเป็นเวรเป็นกรรมของอาสกะและคนดูที่ต้องมาเป็นสักขีพยานรักให้มันสองตัวถ้าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเวอร์ชันแอนิเมะมันหวานปั่นประสาทไม่พอเนี่ยมันมีเวอร์ชัน live action ด้วยไปหาดูกันได้
キスさせてくれ。
待て。
歯がぶつかったら
知るか。
ヤマトがかわいそうだろう。
他でやれ。
できるか。
枕とやれ。
もうやった。
やったのかよ。
距離感がつかめないんだ、人間でないと。
やめろ、気持ち悪い。
大丈夫だ、ラップを持ってきた。
やめろ、生々しい。
間に挟めば問題ない。
大問題だ。
俺も覚悟を決めた。男なら覚悟を決めろ。
เรื่องที่สี่ Love Stage ชื่อชื่อไทยผมผมหาไม่เจอไม่รู้ว่ามันไม่มีหรือว่าไม่เอาเข้าหรือว่ายังไงนะแต่ว่า Love Stage เวทีรักแล้วกัน
はちゃめちゃな恋愛事情のその先に描きたいよ。
มังงะเนี่ยเจ็ดเล่มจบแอนิเมชันเนี่ยมีสิบตอนจบแล้วก็มีตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนเรียวตะนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งผู้มีความฝันอยากจะเจอรักแรกที่เคยร่วมงานถ่ายโฆษณาด้วยกันเมื่ออย่างเด็กแต่ก็ต้องมาเจอเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่ไม่ได้รู้ว่าเด็กสาวในวันนั้นโตมาเป็นอุซึมิ หนุ่มสวยเสียของที่ทั้งบ้านเป็นดาราดังและพยายามจะปั้นมันให้มีชื่อเสียงเหมือนคนทางบ้านแต่ว่ามันเป็นโอตาคุที่มุ่งมั่นอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูนแบบไม่ลืมหูลืมตาในความสามารถของตัวเองความรักแบบกล้ากลัวของพ่อดาราใหญ่นิสัยเปรตกับไอ้หนุ่มหน้าสวยในสังคมจึงได้เริ่มขึ้นใครจะรู้ถ้าเกิดคุณไปดูเวอร์ชั่นคนแสดงที่ไทยเอามาทำเนี่ยคุณอาจจะชอบมากก็ได้นะ
弟？ああ。弟、マジで。貧乳？
ちょっといきなり何するの？
弟、ガチで。
お兄ちゃん、もういい加減にしてよ。
男？で、ごめん。
เรื่องที่ห้า Golden Time
Let's go party night 心躍る止められないの。泣いて笑って君との記憶ずっと忘れない。
นาทีทองเหรอ เหมือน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 เซลล์เหมือนเหมือนไม่ใช่แค่อนิเมะเลย และแอนิเมชันยี่สิบสี่ ตอนจบ หนึ่งซีซั่นถ้วน บางครั้งความรักเนี่ยก็ก่อเกิดจากการชื่นชมที่อีกฝ่ายขยันจะทำตื้อคนอื่น เหมือนอย่างบันริพ่อหนุ่มความจำเสื่อมที่ชื่นชมโคโกะสาวภัยความมั่นผู้ทำทุกวิถีทางให้มิซาโอะเพื่อนสมัยเด็กของตนเนี่ยหันมามอง บันริก็เลยตกปากรับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะเป็นที่ปรึกษาความรักให้สาวเจ้า แต่การที่ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกันแบ่งปันทั้งความสุข ความทุกข์ ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยก็ค่อยๆทำให้มีบางอย่างก่อตัวขึ้นมาในใจเป็นความหวั่นไหวในใจทั้งคู่ พร้อมกับความทรงจำบางอย่างที่ไม่ควรจะจำได้ของบันริก็ค่อยๆตื่นขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ไหมล่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้ดีใจยังไงล่ะเว้ย ฉันอยากอยู่ห่างๆเธอถึงได้มาสอบเข้าที่มหาลัยอื่นแทนแบบนี้ก็สูญเปล่านะสิ
ฮ่า เฮ้ย อ๋อ ไม่ต้องสนหรอก มิซึโอะก็แบบนี้แหละ ชอบทำแบบที่เขาฮิตกัน ซึน เด เร
ก็ครบแล้วนะครับสำหรับการ์ตูน ห้า เรื่องที่ผมคัดมาแล้วเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีทั้งบทของความรัก ความสนุก ความเศร้า ความผูกพัน ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้มาลองดูกันว่าบางเรื่องอาจจะเก่าหน่อยก็อาจจะไม่มีซับไทยแล้วก็เป็นพากย์ไทยอย่างโทระโดระอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าใครที่ชอบเรื่องไหนหรือว่ามีเรื่องไหนที่ไม่อยู่ใน list แต่รู้สึกว่าชอบมากเลยอยากจะมาแชร์กับทุกคนดูโดยเฉพาะผมผมหาดูอยู่มาแชร์ได้ ผมอ่านทุกเม้นต์มาแชร์เหอะ ถ้าเกิดใครบอกว่าการ์ตูนสายหวานนี่มันเบื่อแล้วอะอยากได้การ์ตูนสายหลอนบ้างที่มันน่ากลัวน่ากลัวแบบสไตล์อาจารย์จุนจิอิโต้ก็สามารถเช็คคลิปนี้มีที่ให้ไหมเนี่ยตูใหญ่ไปหรือเปล่าเช็คคลิปนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับบาย